ติ่งข่าวเน้นสวัสดีครับวันนี้ไม่คุยเรื่องพิธานะคุยมาหลายวันแล้วนะครับวันนี้คุยเรื่องมติครม.เขายกเลิกให้ครูอยู่เวรแล้วตั้งแต่23มกราคม2วันที่แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เลยกำลังงงอยู่ว่าจะเอาใครไปเฝ้า มหาดไทยก็บอกว่าแหมต้องตำรวจ ตอนนี้ก็ออกมาบ่นแล้วว่าโอ้โหตำรวจมีอยู่ 1,400 วันโรงพักนะฮะแล้วโรงเรียนมีตั้งหลายหมื่นจะเอากำลังตำรวจไหนไปดูฮะโฆษกก็บอกเลยว่าแหมมันต้องให้ผู้ใหญ่ไปคุยกันก่อนกระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการนายกเนี่ยต้องไปคุยกันว่าจะเอาใครมาดูเขาบอกว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีทั้งนะอพปรเนี่ยนะครับกระทรวง ศึกษาก็มีใครต่อใครนะพันลงพันโลงเนี่ยมันต้องไปดูลองสนที่กำลังกันสิถ้าเอาตำรวจไปเฝ้าเนี่ยตอนนี้ไม่ไหวนะตำรวจทุกวันนี้เฝ้าธนาคารเฝ้าร้านทองนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะครับนะเขายังได้เงินได้ทองฮะแล้วไปเฝ้าโรงเรียนไม่มีโอทีเนี่ยจะทำยังไงฮะผมก็ยึดคำนายกฮะนายกบอกว่าโลกมันเปลี่ยนแล้วเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแล้วก็กล้อง CCTV สิครับติดตั้งกล้อง CCTV เข้าไปสิครับ เอาเงินจากกระทรวงมหาดไทยจากกระทรวงศึกษาธิการตั้งงบไปสิครับและให้มันเชื่อมกับโรงพักหรือเชื่อมกับตำรวจนะครับที่เขาอยู่แฟลตตำรวจอยู่อะไรต่ออะไรพวกนี้เขาจะได้ดูได้ว่ามันมีเหตุมีอะไรแทนที่จะเอาตำรวจไปนอนเฝ้านะฮะคุณไม่เพิ่มโอทีให้ตำรวจตำรวจตายนะครับเนี่ยตำรวจบอกโอ้โห นะฮะตำรวจได้ออกมาบ่นกันเป็นแถบเลยนะครับเงินก็ไม่ได้งานทุกวันนี้ก็เยอะอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะโดนด่าเพิ่มอีกเรื่องนึงแต่จริงๆแล้วตำรวจกำลังไม่พอนี่ผมพูดตรงๆไปตรงมาตำรวจกำลังไม่พอไปดูแล้ว คือเขาดูร้านทองธนาคารเนี่ยมันก็เป็นเรื่องมันเป็นหน่วยงานเรื่องความปลอดภัยความมั่นคงนะฮะเพราะว่ามันมีคนต้องใช้ชีวิตแต่ละวันเยอะในธนาคารในร้านทองนะคนซื้อขายเพราะนั้นมันมีเหตุเวลามีคนมาปล้นมาอะไรมันใช้อาวุธปืนเขาก็ดูแลพี่น้องประชาชนนะตำรวจนะฮะคืองานเขาก็เหนื่อยนะฮะทุกวันนี้เอาจริงๆตำรวจจะดูแลสุขทุกความปลอดภัยประชาชนทุกวันนี้ยังโดนบ่นๆเลยฮะมันไม่พอแล้วฮะให้ไปนอนเฝ้าโรงเรียนนี่จบเลยเพราะฉะนั้น กระทรวงมหาดไทยอาจจะขออพปร อสม นะอบตเนี่ยชาวบ้านนะจัดเวรไปแล้วก็ต้องให้โอทีให้เงินเบี้ยเลี้ยงเขานะฮะไม่ใช่ไปใช้เขาฟรีนะครับควรจะมีเบี้ยลงเบี้ยเลี้ยงให้เขาบ้างนะมีข้าวต้มให้เขากินบ้างอะไรเงี้ยเป็นต้นผมคิดว่านี่จะเป็นวิธีที่ดีกว่าหรือติดกล้องวงจรปิด CCTV อันนี้ง่ายสุดแล้วเทคโนโลยีด้วยและให้มันลิงก์กับโรงพักนะครับไม่ต้องให้พี่ๆตำรวจเขาว่าบ่น ทุกวันนี้เขาโดนประชาชนบ่นเนี่ยดูแลประชาชนไม่ทั่วถึงแจ้งความแล้วกว่าจะมาเนี่ย งานมาเยอะอยู่แล้วไปเพิ่มอีกงานหนึ่งเดี๋ยวเพิ่มข้ออ้างให้ตำรวจอีกนะไม่ดีนะอย่างนี้ไม่ work นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมคิดว่านายกเนี่ยกับรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยเขาคงไปคุยกันว่าถึงที่สุดแล้วจะต้องให้ใครที่ดูแลแต่ว่ามันต้องมีการดูแลเขาเรียกว่าต้องมีเจ้าภาพหลักนะไม่งั้นเดี๋ยวก็กลับไปกลับมากลายว่าครูต้องกลับมาเฝ้าอีกทีนี้ ก็วนอยู่ในอ่างแก้ปัญหาไม่ได้สักทีนะครับ